ความชำนาญนี่คืออะไรวะ สัมผัสที่6รอบนี้ผมเล่นติมแล้วกัน ตัวละครครบเลยนะ4ตัวแน่สวย ไม่ซ้ำเลย คนละความสามารถกันไปคนละสปีชีส์กันไป อู้ ทำไมต้องเปิดได้อันนี้อันแรกด้วยอะ เพื่อนกองของไว้ตรงกลางดิ กองอะไรไว้ในห้องอ่ะเอ้ยเป็นหน่อย ดูดิดูมันไปกองไว้เนี่ย ใครจะไปเห็น กองไว้นี่เลยเฮ้ยมาแล้วผีเบล ตักทุบมันก่อน อุ้ยตันตู้ เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า ไอเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาตายเฉยอะไรอ่ะทำไมเทอย่างเงี้ย ไม่เอาเลยเลยอ่ะดูดิ ผีวาร์ปไปละ อะไรอ่ะน้อง คือยืนหรือว่าบั๊กวะ อาจจะบั๊กป่ะ บั๊กตู้มันมีอยู่ไงแล้วโดนแทงฟรี ไหนลองชุบมันขึ้นมาดิ เป็นยังไงของมึงอาการมึงเป็นยังไงวะเพื่อน โอเคมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยตรงนั้นเพื่อนใส่นี่แล้วนี่หว่า ผมว่าสัก2ห้องก็ดีนะ แท่นพิธีมันอยู่ไหน ตรงบันไดปะ อ้าวรู้ได้ไง รู้จริงไอ้หนุ่มคนนี้มันรู้จริง ตายอีกแล้ว ว้ามาหากูแน่เลยวะ ขอเสร็จก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปหาตะปู ยา stamina ของฉัน มาสิ ชุบเพื่อนโอเค มาสิมาสิ ยังได้อยู่นะ เขายังได้อยู่นะตัวเอง อีนั่นตายแกมันยืนฟรีอ่ะทุกคนเนี่ยมาตรงเนี้ยที่ผมชุบมาจำได้ปะ โอ้ไม่มีน้ำใจเลย โอ้โหมึงไป ชิบหายแล้วไปรอยืนตีเลยมันอันติอยู่เพื่อน โอ้โหตายหมดทำไมทีมเรามันย้วยอย่างนี้วะ ทีมงานคุณภาพ มาแล้วไอ้เหี้ยมึงสวดอะไรอยู่เพื่อนยาม โอ้ย ช่วยแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้ช่วยแล้ว ลงรูเหมือนเดิม ก่อนลงเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนดีกว่า อีกสักหน่อยสักหน่อยเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น ไปไหนแล้ววะ ได้รอบสุดท้ายนะทุกคน เพื่อนย้วยอ่ะ ลุกไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะขอย้ำ ยันนี่วะ
พุทธยมพาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายปิหะ ตังทิสวาสพเพยกาปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยมทัสสะนะ
โอ้ยติด ได้เรื่อง ได้เรื่องว่ะได้เรื่องว่ะ ตรงนี้ขาดเข็ม เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เชี่ยวาร์ปไอสัตว์ ไว้ละไอ้เหี้ยมุด เฮ้ยโอ้โห อะไรอ่ะเอากูไม่ลง เอากูไม่ลงเว้ย ฮ่าฮ่า เฮ้ยโอ้โห โอ้ เจ๊กูไม่ผ่อนเลยว่ะ ไล่กูคนเดียวเลยสิมึง ว้าไปไหนเนี่ย ติดตั้งก่อนเผื่อเรามา สวย เรียบร้อยเพื่อนแตก เพื่อนแตกไปแล้วสลายไปแล้ว เอ๊ยามันอยู่ฝั่งไหน โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โหสตันอะไรวะ จบดีอย่างเงี้ยกู อย่างจบเลยเพื่อน ว้า เปิดอันติชิบหายละ ยานที่กูติดไว้พังไปแล้วเรียบร้อย อุ้ย จบแบบนี้จบแน่นอน ผมเจ็บมากเลย เจ็บจริงๆนะเจ็บจริงๆ ทีเดียวแตก รับประกัน โอ้โหมันมาแล้ว จะมอบก็อะไรอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็วนมาเก็บ stamina โอเค หมด <laughs> โดนกูชุดใหญ่ เอาผมไม่ลงอ่ะคนเนี้ยคือเลเวล3ไง เข้าใจยังว่าเรามันต่างกันนะเพื่อน เอ้ยสุดยอด Well played well played ติดเพื่อนย้วยไปหน่อยครับทุกคนเพื่อนคือแบบเล่นไม่ได้เลยครับแต่ละคน คือผมโดนชุดเดียวตายเลยเนี่ย ไอ้นี่ลบ21ด้วยไอ้คนที่ AFK ป่ะ โดนเยอะไอ้คนนี้โดนเยอะแต่ผีเลเวล3ก็ประมาณนี้แหละมั้ง แต่ตอนแรกๆที่ผมเล่นนี่ผมจูงไม่ได้เลยนะ ก็เรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็เรียกว่าการเป็นการเรียนรู้ผ่านเกมนะ ดูมาหลายๆช่องมีแต่บ่นสู้ไม่ได้แต่ช่องนี้เล่นโหดและจุกโหดมาก